สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย นะครับ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะ มาระเบิดกรอบนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับระเบิดกรอบดูหลังเหรียญนะครับนี่นะครับ ของพระประจำวันเกิดนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะนี่ดูนะครับ ก็นะครับด้วยความที่เขาเลี่ยมเดิมมาอย่างนี้นะเขาเลี่ยมเดิมมาปิดหลังนะครับ ก็เลยอยากจะดูว่าข้างหลังเนี่ย เป็นหลังเรียบหรือหลังยันหรืออะไรก็เดี๋ยวเรามาระเบิดดูกันนะครับเนาะ นี่นะครับก็นะครับต้นสายปลายเหตุของคลิปนี้ก็เมื่อราวๆสัก5 เดือนก่อนนะครับนะผม ได้พระประจำวันเกิดของหลวงปู่ทิมนะครับเนี่ยนะครับเนาะมาชุดหนึ่งนะครับเนาะก็ พอลงไปไม่นานนะลงไปไม่นานก็มีพี่ท่านหนึ่งเขาปิดเหมาไปอะนะครับแล้วมันก็มีเม้นหนึ่งมา ที่ทำ เหมือนกระตุ้นต่อมอยากรู้ผมนะครับคือผมก็อยากรู้เหมือนกันแต่ผมลืมนะครับว่า เขาอยากจะดูว่าข้างหลังอะนะครับเหมือนท่านใช้ยันอะไรนะครับเนาะเนี่ย ใช้ยันอะไรอยู่ด้านหลังเหรียญเนี่ยนะครับเนาะของพระประจำวันเกิดนะครับเนาะ เพราะนะครับเนาะพระรุ่นนี้นะครับเนาะ คือเลี่ยมเดิมจากวัดมาอย่างนี้เลยนะครับเนาะนะ ก็นะครับนี่นะครับเลี่ยมเดิมจากวัดเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นหาก่อนนะเพื่อนๆนะก่อนที่ จะมาระเบิดนะครับนี่เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับพระประจำวันเกิดหลวงปู่ทิมเห็นไหมครับเนี่ยก็จะเป็นเลี่ยมเดิมอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่ใช่มีแต่พระประจำวันเกิดนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับก็จะมีนกนะนี่นกสาลิกานะนี่นะครับเนาะแล้วก็พระแก้วมรกตนะครับแล้วก็ นางกวักพระสังกัจจายแล้วก็พระประจำวันเกิดนะครับเนี่ยดูนะ มีพระนี่นะครับพระล่วงยืนด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะมีสิงห์ด้วยนะครับดู นะครับนางกวักนะครับพระแก้วมรกตแล้วก็นกสาลิกานะครับเนาะ แล้วก็เนี่ยพระประจำวันเกิดนะครับก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะคุณพี่นะเนาะในงานวันนั้นนะที่ท่านเสกแจกนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับก่อนมาระเบิดก็นะครับเอา ประวัติคร่าวๆของพระรุ่นนี้แล้วกันนะครับตามสไตล์ช่องเรานะครับสะสมเพราะศรัทธานะครับผมนะ ก็นะครับพระรุ่นนี้นะครับเนาะแจกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่ปี2517นะครับเนาะ ก็ พระชุดนี้จัดสร้างเมื่อปี2517นะครับที่ระลึกเนื่องในงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตนะครับ พระอุโบสถวัดละหารไร่นะครับเนาะ ละหารไร่จังหวัดระยองนะครับมีการจัดพิธีปลุกเสกพร้อมกับการประกอบพิธีในการผูกพัทธสีมาโดยมีองค์หลวงปู่ทิมนะครับ อิสริโกนะครับเนาะเป็นประธานในพิธีและปลุกเสกพร้อมคณะสงฆ์วัดละหารไร่นะครับมีการสั่งทำหลายพิมพ์นะครับ ที่นางกวักพระสังกัจจายสิงห์พระพุทธชินราชพระนาคปกนะครับแล้วก็ชุดประจำวันเกิดนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลวงปู่ทิมเสกแล้วก็มีพระลูกวัดในวัดนะครับในวัดท่านนั่นแหละมาร่วมเสกนะครับก็ เหมือนเป็นพิธีในวัดนะครับมันก็ต้องมีใช่ไหมครับ ผูกพัด มีงานในวัดนะครับท่านก็ต้องสร้างพระเยอะเพื่อที่จะมาแบบใครมาก็ต้องใช่ไหมครับใครมาก็ต้องมาแบบได้บูชาไปนะครับเราได้ใช้อันนี้เป็นความเมตตาของ พระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับคือความมีความเมตตาเป็นที่ตั้งนะครับนี่นะใครมาก็อยากจะได้ทุกคนนะครับเนาะเปิดให้บูชาบ้างแจกบ้างใช่ไหมครับนะจะไปบูชาจะเปิดขายอย่างเดียวเหรอ ใช่ไหมครับนะมันก็ธรรมดานะครับพระชุดนี้นะครับก็เลยเป็น นี่นะครับก็ดูง่ายๆก็เป็นพระโรงงานนั่นแหละนะครับแล้วก็เลี่ยมเดิมแล้วก็ เอามาเสกนะครับเนาะก็อย่างให้ดูเมื่อกี้ก็เล่นหาทั่วๆไปนะครับนี่นะครับ นะ ก็อ่ะก่อนระเบิดกรอบก็มาส่องสักนิดนึงนะครับของพระปี17นะครับเนาะอ่ะ อันนี้เป็นนางกวักนะวันนี้นะครับผม นี่ จะดูนะเนื้อหาปี17นะครับเห็นไหมครับ อะไรก็เลยก็หลุดไปตามกาลเวลานะพวกนี้นะแล้วก็ พระแก้วมรกตนะครับผม นกสาลิกานะครับผมนี่นะอันนี้มีสายสิญจน์ด้วยนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับเนาะ นี่นะครับนี่นะมาอย่างนี้เลยนะชิ้นนี้ก็มาอย่างนี้นะครับมีสายสิญจน์มี นี่นะครับ ลูกมีมิดเหรอนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยพระประจำวันเกิดนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ พามาระเบิดกรอบนะครับเพื่อนพี่ นี่นะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เอาเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผมไม่ถนัดเรื่องด้านระเบิดกรอบนะครับเดี๋ยวค่อยๆไปนะวันนี้ จะได้รู้ด้วยกันนะครับผม ก็นะครับเขาอยากพี่เขาอยากรู้ก็จัดไปนะครับเนาะ ก็5 เดือน6 เดือนนะเพิ่งจะหาเจอนะพอดีนะครับ เพิ่งจะหามาระเบิดกรอบ นะครับเดี๋ยว นะครับผมระเบิดไม่ค่อยเก่งนะพี่เดี๋ยว ได้ไหมอะ เดี๋ยวนะครับพี่ใจเย็นนะครับเดี๋ยว บอกแล้วนะไม่ค่อยถนัดนะครับ ทางด้านระเบิดนะ เนี่ย นะครับก็พอดีข้างในเป็นพระโลหะนะพี่ก็เลยไม่ค่อย อันนี้ได้นะแต่ถ้าเป็นโหถ้าเป็นว่านเป็น ผงเป็นอะไรนี่ไม่ได้นะพี่นะทำอย่างนี้ไม่ได้ไปหาลนดีกว่านะพี่นะ ถ้าเป็นเนื้อว่านเนื้อผงนะครับอย่าหาทำอย่างนี้นะแตกนะพี่ แต่นี่เป็นพระเนื้อโลหะนะครับเขาแข็งอยู่แล้วนะครับเราก็ เอาง่ายๆเขาว่านะพี่ นี่นะ ได้แหละ ถ้าเป็นเนื้อผงเนื้อว่านก็ไปหาลนไฟดีกว่านะพี่หรือไม่ถนัดก็ ไปให้ร้านเลี่ยมเขาทำให้นะครับเนาะเขาจะมีเครื่องอะไรนะ ผมเคยเห็นเขาบางคนก็จะเอาไฟลนนะครับเอาอะไรเอาเหล็กแหลมๆทิ่มหรือบางคนก็ เขาจะเหมือนมันจะเป็นเหมือนไอ้เครื่องปัด อะไรนะที่เป็นเครื่องปั่นนะพี่นะเนาะที่ทำให้มันขอบมันมันนะครับเขาก็จะปั่นจี้จี้จี้แล้วก็จะเอา เวลาเขาบอกมันคือบางคนเขามองว่าถ้าใช้ไฟลนแล้วพระข้างใน จะมีการแบบโดนความร้อนนะเขาก็เลยเอา แท่นนะครับแท่นที่ไว้ใช้ปัดเงาอะนะครับเนาะเขาก็ใช้จี้จี้ขอบแล้วก็เขาก็แกะนะครับก็แล้วแต่ความถนัดของช่างนะครับเนาะ ฝีมือเขาก็ ต่างกันตามองค์ความรู้นะครับพี่ เดี๋ยวนะ หาไม้แคะก่อน โอ้ได้นะ นี่นะครับผมนะมาดะ โอ้หลังเรียบเพื่อนๆพี่นะเป็นหลังเรียบนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะจะได้รู้ด้วยกันนะเป็นหลังเรียบนะครับไม่มียันนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ ด้านหน้านะครับผมนี่พระประจำวันเกิดนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ในงานผูกพัทธสีมาปี17นะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะ เหมือนท่านจ้างโรงงานทำนะครับแล้วก็เอามาเสกนะพวกนี้นะเพื่อแจก ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญวัดนะครับเนาะ ก็บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับทุกวันนี้ก็ยังมีนะครับเนาะที่แบบเป็นซองผ้าป่าใช่ไหมครับที่มีพระ อะไรอย่างนี้นะครับแต่ท่านเอามาแล้วท่านก็มาเสกก่อนนะครับท่านก็มีพิธีเสกนะครับแต่ก็ ท่านเสกท่านเป็นประธานเสกนะครับเพราะท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็มีลูกวัดในวัดมาช่วยเสกนะครับเนาะก็เป็นเหมือน พิธีภายในนะพวกนี้นะพิธีภายในของท่านนั่นแหละนะครับแต่ก็นะครับ เจนหาสากลก็ถือว่านะครับเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งที่ หลวงปู่ทิมแล้วกันนะครับที่หลวงปู่ทิมท่าน เสกนะครับเนาะท่านเสกภายในวัดนะครับเนาะใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็ที่ผมบอกตลอดนะครับพระนะครับขอให้แท้นะครับเนาะ ขอให้แท้นะครับเนาะไม่ว่าจะนิยมหรือไม่นิยมหรืออันนั้นอันนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับเนาะใช้ได้เหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะ ความเมตตานะครับก็เป็นที่ตั้งของ พระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบถูกไหมครับ เมตตาให้ชนชั้นทุกหมู่เหล่าอย่างนั้นถูกไหมครับมันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเนาะ นะ พอถึงเป็นกิจของสงฆ์นะครับเช้ามาต้องบิณฑบาตนะครับเพื่อโปรดสัตว์นั่นเองนะเป็นไม่มีนะครับ ตั้งอยู่บนความเมตตานะครับเนาะมันก็ธรรมดาก็ถึงบอกนะครับพระ ทุกรุ่นนะครับเนาะ นะครับขอให้ แท้แล้วก็ทันท่านเสกนะครับใช้ได้เหมือนกันไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับเนาะแต่ถ้า ใครมีตังใครมีกำลังก็จะเอารุ่นนิยมนะครับไปใช้บ้างอวดบ้างก็ตามสบายนะวันนี้นะเราไม่ว่ากันนะครับแต่เราเอาปัจจัยใน กระเป๋าเรานะวันนี้เป็นที่ตั้งนะครับแต่ฝากไว้หน่อยนะครับเนาะวันนี้นะครับ พระนิยมก็เป็นเป้าหมายของพระเก ถูกไหมครับนะ อันนี้เป็นหลักทั่วๆไปนะวันนี้นะ มันก็ธรรมดานะครับเนาะคือเอาง่ายๆนะครับพระสมัยก่อนพระเหรียญนะครับพระเหรียญนะครับปีหนึ่งเขาออกไม่เยอะแต่เขาอยู่ได้ทั้งปีอ่ะ นะฝีมือไหมล่ะ ผมมาหลายๆรุ่นก็เล่นเก๊เป็นแท้แล้วอะนะครับเนาะ ง่ายๆสั้นๆนะครับคือเขาออกมาปีหนึ่งออกไม่เยอะแต่เขาอยู่ได้ทั้งปีเพราะราคามันแพงไง นะครับถ้าออกมาเยอะเขาก็รู้เป็นงานสนามไง นะครับ ถูกไหมนะครับ พระหลักนะครับพระนิยมมันก็เป็นเป้าหมายของพระเกอยู่แล้วนะครับเนาะก็อยากจะฝากบอกกันนะครับเนาะเหมือน หลวงปู่ฟั่นนะครับถูกไหมครับหลวงปู่ฟั่นท่านออกเป็นร้อยรุ่น ผมพูดถูกไหมนะครับ ลองไปดูรุ่นท้ายๆดิ เล่นกันกี่ร้อยนะครับ รุ่นแรกเล่นกันกี่แสนกี่ล้านนะเอาง่ายๆนะครับ แต่ความศักดิ์สิทธิ์อ่ะถามใจตัวเองว่าจะเท่ากันไหมล่ะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับความเมตตานะครับ เขาเป็น บรรทัดฐานเป็นแบบ เป็นพื้นฐานของพระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะพวกนี้ นะครับมันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะครับเพื่อนพี่นะครับผม ก็โอเคนะครับเราสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับแล้วก็ นะครับใครที่ ยังไม่กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ